สวัสดีค่ะ เรามาต่อวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกันที่บทที่ 2 ในเรื่องของสัดส่วนนะคะ บทที่ 2 สัดส่วน ก่อนที่เราจะเรียนในเรื่องสัดส่วนเนี่ย เราก็ต้องทราบก่อนว่าสัดส่วนมันคืออะไร เราต้องมาดูกันที่ความหมายของมันนะคะ สัดส่วนก็คือเป็นการเปรียบเทียบประโยคที่เท่ากันของอัตราส่วน 2 อัตราส่วน มันก็คือการเรียนต่อจากของบทที่ 1 ที่เป็นในเรื่องอัตราส่วน แต่ในบทที่2เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องสัดส่วนก็คือนำอัตราส่วนที่เรียนในบทที่1มาเปรียบเทียบกัน ต่อไปเรามาดูว่าสัดส่วนเนี่ยมันมีกี่แบบ ในที่นี้สัดส่วนจะมีทั้งหมด2ชนิด คือจะเป็นสัดส่วนแบบตรง แล้วก็การเทียบสัดส่วนแบบผกผัน อันดับแรกเรามาดูกันที่การเทียบสัดส่วนแบบตรงก่อนนะคะ สัดส่วนแบบตรงก็คือการเปรียบเทียบอัตราส่วน2อัตราส่วนที่มีค่าเท่ากัน และมีความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกัน กล่าวก็คือว่าหากมีสัดส่วนหนึ่งเนี่ยลดลง อีกสัดส่วนหนึ่งที่ใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ยก็จะลดลงด้วย หรือว่าหากสัดส่วนอันนึงมันขึ้น อีกอันนึงก็จะต้องมีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ยกตัวอย่างการเปรียบเทียบสัดส่วนแบบทางตรงนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบว่าน้ำ1แก้วมีปริมาตร 250 มิลลิลิตร เขียนเป็นอัตราส่วนได้1ต่อ1ส่วน250 เราจะเปรียบเทียบในปริมาณที่เพิ่มขึ้น ก็คือว่าถ้าเป็นน้ำ2แก้วมีปริมาตรสุทธิ 500 ก็เขียนเป็นอัตราส่วน2ส่วน500 แต่ว่าในเมื่อมันเป็นเลข2ส่วน500 เราสามารถทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้อีก ก็คือนำ250 มานำ2มาหารทั้งบนและล่างก็จะเท่ากับ2หาร2เท่ากับ1ในส่วนด้านล่าง500หาร2ได้เท่ากับ250 ดังนั้นเนี่ยน้ำทั้ง2แก้วอัตราส่วนหรือว่าสัดส่วนที่ใช้ในการเทียบเนี่ยจะมีค่าเท่ากัน จากตัวอย่างเมื่อกี้เราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าไม่ว่าจะเทียบน้ำในแก้วที่1หรือว่าแก้วที่2ลักษณะการเพิ่มขึ้นของอัตราส่วนเนี่ยจะเป็นทั้งเศษและส่วนเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นั่นก็คือการเป็นตัวอย่างของการเพิ่มขึ้นของสัดส่วนแบบตรงเราจะมาดูที่โจทย์ในการใช้กฎการคูณไขว้ในการหาค่าตัวแปรที่หายไปนะคะ จากโจทย์เนี่ยจะเห็นว่าเขาเขียนว่า2ต่อ3เท่ากับ10ต่อ a เราจะหาค่า a เราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่กฎการคูณไขว้ว่าเขาให้ว่าถ้าจะหาตัวแปรเนี่ย กฎการคูณไขว้มีอยู่ว่า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C แล้วจากโจทย์เนี่ยเขาให้ A B C ขาดตัว D ก็คือตรงส่วนของ A นะคะ เราใช้กฎการคูณไขว้ A คูณ D เท่ากับ 2 คูณกับ A แล้วก็ B คูณกับ C ก็ต้องเป็น 10 คูณกับ 3 ก็จะได้เท่ากับ 2A เท่ากับ 30 แล้วเราจะให้เหลือแต่ A เนี่ย เราก็ต้องนำ2ไปหารทั้งสองฝั่ง ในฝั่งของ A 2 หาร 2 ก็เหลือ 1 ก็คือเลข 2 หายไป แล้วก็เป็นทางฝั่งขวา 30 ส่วน 2 ก็นำ2ไปหารก็จะเป็น 30 หาร 2 ดังนั้นเนี่ยค่า A ก็จะเท่ากับ 15 เรามาดูกันที่แบบที่ 2 ก็คือเป็นการเทียบสัดส่วนแบบผกผัน เราต้องรู้ความหมายก่อนก็คือว่าสัดส่วนแบบผกผันเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบอัตราส่วน 2 อัตราส่วนที่เท่ากัน และมีความสัมพันธ์ไปในทางตรงข้ามกัน อันนี้ตรงข้ามนะคะ อันเก่าคือไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้ก็กล่าวคือหากสัดส่วนหนึ่งลดลง อีกสัดส่วนหนึ่งจะเพิ่มขึ้น หรือว่าหากสัดส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้น อีกสัดส่วนหนึ่งต้องลดลง ยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือ สัดส่วนแบบผกผันเนี่ยจะใช้ในการเปรียบเทียบ ระยะเวลาในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น คนงาน 10 คนจะก่อสร้างผนังเสร็จใน 20 วัน แต่ถ้าในนึกถึงหลักความเป็นจริงประกอบ แต่ว่าถ้าคนงานเราเพิ่มขึ้นมากกว่า 10 คนเนี่ย ระยะเวลาในการทำงานมันก็ต้องน้อยลง เพราะเหมือนกับว่า แรงงานเราเพิ่มขึ้น ลักษณะการเปรียบเทียบแบบนี้คืออัตราส่วนแบบผกผัน จากตัวอย่างการเปรียบเทียบสัดส่วนระยะเวลาการทำงานกับจำนวนคนเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม สูตรของ การหาสัดส่วนแบบผกผันเนี่ย ก็จะมีว่า A ต่อ C เท่ากับ D ต่อ B หรือ AB เท่ากับ CD โดยที่ตัว A B C และ D เนี่ยไม่มีตัวใดเท่ากับ 0 เรามาลองทำโจทย์ของข้อนี้กันดูนะคะ เขาจะให้หา ค่าตัวแปรซึ่งก็คือ d ที่หายไปเนี่ย เขาให้ค่ามาทั้งหมด 3 อันแล้ว เราก็มาดูว่ากฎของอัตราส่วนแบบผกผันมันให้มาเท่ากับว่า A ต่อ C เท่ากับ D ต่อ B แล้วในเมื่อเขาให้มาแล้ว 3 ตัวก็คือ A B C เรานำ A B C แทนเข้าไปในสูตร ซึ่งสูตรนี้ก็คือ AC เท่ากับ DB ถูกไหมคะ A 4 C เท่ากับ 9 แล้วก็เท่ากับ D ต่อ B D เขาไม่ให้ก็คือใส่ตัว D ลงไป B ให้มา 27 ดูได้จากตรงบรรทัดแทนค่าที่ 3 นะคะ ก็จะเท่ากับว่า4คูณ27 เท่ากับ d คูณ 9 เราจะหาแต่ d เราต้องเอา 9 มาหารทั้งสองฝั่งเพื่อให้เหลือแต่ d ตัวเดียว 9 ก็ต้องนำไปหารกับด้านซ้ายที่เป็น 4 คูณกับ 27 แล้วก็ทั้งขวา d คูณ 9 หารด้วย 9 9 หาร 9 เท่ากับ 1 ก็คือหายไปเหลือแต่ d ล้วนๆ ดังนั้นในเมื่อการคำนวณออกมาแล้ว d จะเท่ากับ 12 ในเรื่องสัดส่วนที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆแบบง่าย เพื่อจะให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่อมาเราก็ต้องถามว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราจะได้ใช้เรื่องอัตราส่วนสัดส่วนไหม เรื่องนี้มันจะมีประโยชน์กับคนที่จะนำไปใช้ ในวิชาชีพ เพื่อ เป็นการเพิ่มความสะดวกแทนการเขียนในปริมาณมากๆ หรือว่าเรามีตัวเลขจำนวนมากๆอยู่เนี่ย เราก็ทำเป็นอัตราส่วนสัดส่วนซะ เพื่อเวลาเขียนจะได้ง่ายขึ้น ทีนี้จะกล่าวถึงว่าถ้าสมมติเราจะนำ เรื่องที่เรียนเนี่ยไปแก้ปัญหาในการคิดคำนวณในชีวิตประจำวัน เราต้องกำหนดขึ้นมา 3 ข้อหลักๆก่อนถึงจะหาคำตอบได้ก็คือเรา 1 เราต้องสมมุติตัวแปรก็คือค่าที่เราจะหาขึ้นมาก่อน แล้วก็ลองเขียนเป็นแบบลักษณะสัดส่วนแสดงการเท่ากันของอัตราส่วนที่กำหนดให้ใน2แบบลักษณะเหมือนโจทย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ หาค่าตัวแปรโดยใช้สมบัติของสัดส่วนตาม ที่เรียนไปเมื่อกี้คือที่มีทั้งสัดส่วนแบบตรง เรามาดูการยกตัวอย่างการนำอัตราส่วนสัดส่วนมาใช้ในชีวิตประจำวัน จากตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเขาให้หาว่าโจทย์มีอยู่ว่าซื้อมะพร้าวมา1ลูก10บาท ถ้าซื้อ5ลูกราคา50ถ้ามีเงินอยู่ทั้งหมด300บาท จะซื้อมะพร้าวในอัตราส่วนเดิมได้กี่ลูก ลักษณะเนี้ยเราก็เปรียบเทียบกับการ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการซื้อของได้เหมือนกัน จากโจทย์เขากำหนดตัวแปรให้กับสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยกำหนดให้มะพร้าว เราต้องกำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อนถูกไหมคะในการจะหาตามสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ 1 คือเราต้องสมมุติตัวแปรขึ้นมา เรากำหนดให้จำนวนมะพร้าวที่จะซื้อในราคา300บาท วิธีการหาแบบที่2ก็คือเราต้องเขียนสัดส่วนแสดงการเท่ากันขึ้นมาถึงจะไปหาค่าของ A ที่ผ่านมาได้ เราต้องเขียนก่อนว่า สัดส่วนที่เกิดขึ้นก็คือซื้อมะพร้าว1ลูกในราคา10บาท อัตราส่วนจะเป็น1ต่อ10หรือ1ส่วน10ซื้อมะพร้าว5ลูกในราคา50บาท อัตราส่วนจะเป็น5ต่อ50หรือ5ส่วน50ในเมื่อเราหาว่าซื้อมะพร้าว A ลูกในราคา300บาท อัตราส่วนที่จะเขียนได้ก็จะเท่ากับ A ส่วน300หรือว่า A ต่อ การแก้ปัญหาข้อนี้ก็คือเราต้องดูก่อนว่า อัตราส่วนในข้อนี้เป็นอัตราส่วนแบบตรงหรือว่าแบบผกผัน ถ้าเราดูจากโจทย์จะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนไปในทิศทางเดียวกันกล่าวคือ เงินน้อยมะพร้าวก็ที่ได้ก็จะน้อย จำนวนเงินเพิ่มขึ้นจำนวนมะพร้าวก็เพิ่มขึ้นมันแปรผันไปในทิศทางเดียวกันก็คือจะเป็นสัดส่วนแบบตรงเราจะหาโจทย์เนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าสมบัติของสัดส่วนแบบตรงคืออะไรสมบัติของสัดส่วนแบบตรงตามสไลด์ที่ผ่านมานะคะก็คือว่า AD เท่ากับ BC เราจะแทนค่าเข้าไปในตามสูตรอันนี้ก็คือ1ต่อ10เท่ากับ A ต่อ30พอแทนเข้าไปในสูตร AD เท่ากับ BC จะเป็น1คือ A D คือ300 1คูณ300เท่ากับ A คูณ10หรือก็คือ BC ดังนั้นจะหาค่า A ก็คือต้องให้เหลือแต่ A ฝั่งซ้ายคือ300ฝั่งขวาคือ A 10เราอยากให้10หายไปนำ10ไปหารทั้งสองข้างก็จะเป็น300หาร10เท่ากับ A 10หาร10ฝั่ง A 10ตัด10ก็จะเท่ากับ1ก็คือเหลือแต่ A ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็น300หาร10ก็จะเหลือเท่ากับ30ดังนั้นเนี่ยค่าที่ได้ในการแก้โจทย์ก็คือ A เท่ากับ30คำตอบของข้อนี้ก็คือมีเงินอยู่300บาทจะซื้อมะพร้าวในอัตราส่วนเดิมได้30ลูก จากโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นว่า ประโยชน์ของเรื่องนี้ก็คือเราสามารถนำไปใช้ในการคำนวณจะซื้อของหรือว่าจะใช้อะไรในชีวิตประจำ